โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ หลังจากที่เราได้เปิด Gacha ตัวละครใหม่ collabo มาแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้ปั้นไป สอง ตัวนะครับ ก็จะมีเป็นเคียวนะครับกับโกเทอร์เขียวครับ และในวันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบตัวละครใหม่ให้กับเพื่อนๆดูกันครับ โดยตัวละครที่ผมจะมาทดสอบตัวแรกนะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นคุซานางิเคียวเท่านั้นครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมก็ได้จัดทีมลงตี้กับน้องเมลัสคิวล่าของผมเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับคุซานางิเคียวตัวนี้นะครับมีอะไรดีนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะรีวิว skill คร่าวๆแบบเร็วๆอีกทีแล้วกันตัวละครตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เล่นกับ Ignite หรือว่าเผาไหม้ทั้งหมดเลยนะ โดยท่าแรกนะครับเคียวจะทำการโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ โดยจะมีความสามารถเพิ่มเติมคือมันจะเพิ่มความแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ debuff บนตัวศัตรูหนึ่ง debuff นะครับ ส่วนท่าที่สองครับเคียวจะทำการโจมตีศัตรูเป็นหมู่ โดยจะมีความสามารถ Blast อยู่ด้วยครับ ซึ่ง Blast เนี่ยจะเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ Ignite บนตัวเป้าหมายนะครับหนึ่งอันเนี่ยเพิ่ม ยี่สิบห้า สองอันก็จะเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะและสุดท้ายครับไม้ตาย ulti นะ ตอนนี้เคียวผมได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ เคียวจะทำการโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายอย่างรุนแรงนะครับ จะมอบสถานะ Ignite หรือว่าเผาไหม้ให้กับศัตรูทุกตัวละครนะครับ เป็นระยะเวลา สาม turn ด้วย สุดท้ายครับ passive ครับ A Man Spirit นะครับ ทุกครั้งที่เริ่ม turn ของเรานะ เคียวจะทำการมอบ Ignite สอง อันให้กับศัตรูทุกตัวละครนะครับซึ่ง Ignite เนี่ยมันจะอยู่เป็นระยะเวลา สาม turn ด้วย แต่ละตัวที่มี Ignite บนหัวนะ ฝ่ายเราจะได้รับ damage น้อยลงด้วยครับ ซึ่ง หนึ่ง อันบนหัวของศัตรูที่ทำ damage ใส่เราเนี่ย ก็จะลดได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มี สอง อันก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้ามี หก อันก็สามารถลด damage ลงได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็สำหรับความสามารถเคียวนะครับ จะเห็นได้ว่า passive ของเคียวเนี่ยมันไม่มีข้อเสียอะไรแม้แต่นิดเดียวนะ ช่างแตกต่างกับน้องเมลัสคิวล่าลูกรักของผมจริงๆ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจับทั้งสองนะครับมาทีมเดียวกันครับสำหรับทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ผมก็จะเน้นเป็น combo Ignite หรือว่าเผาไหม้แบบเน้นๆเลยครับ โดยผมจะใช้แก๊งบัญญัตินะครับ สาม ตัวเป็นเมลัสคิวล่าเซลดริส มอนสปีดนะครับ ซึ่ง สาม ตัวนี้มัน combo ได้ดีอยู่แล้วนะ และตัวสุดท้ายที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวละคร collabo จาก KOF หรือว่าเคียวนั่นเองครับ passive บัญญัติที่ผมเลือกใช้นะครับ ผมก็จะใช้เป็น passive ของน้องเมลัสคิวล่านะ เพราะผมต้องการเร่ง Ignite บนหัวศัตรูให้ได้มากที่สุดครับสำหรับอาหารที่ผมกินนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอกินเป็นอาหาร เอช พี แล้วกันเพราะผมคิดว่าทีมของผมสามารถโจมตีศัตรูได้ค่อนข้างรุนแรงอยู่แล้วนะ อ๋อ แล้วนอกจากนั้นครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า pvp แบบสามัญมีกฎพิเศษด้วยครับ Exclusive Battle นะ All Together Now ครับ คือตัวละครทั้ง สี่ ตัวนะครับ จะลงสนามพร้อมกันในทีเดียวเลยครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลองทีมใหม่ของเราเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอเคครับ ต้องบอกว่าทีมผมนี่เป็นแก๊งนักเรียนวัยใสนะ ดูจากชุดได้ครับ เข้าธีมกันดีมากนะ สีดำ ก็เราได้เริ่มก่อนนะครับ ดูจาก Ignite บนหัวศัตรูได้นะ ก็ทีมนี้เขาเร่ง ulti นะครับ เอาไงดี เดี๋ยวผมก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมใช้ห้ามฮิวไปก่อนครับ แล้วก็เน้นตีไปที่โกเทอร์ก่อนแล้วกัน ไปเลยครับ เพราะว่าโกเทอร์เนี่ยน่าจะเป็นตัวปัญหาของฝั่งนู้นนะ เพราะเขาสามารถ buff การ์ดให้ King แล้วก็เฮลบรัมได้นะ เขา Purify King เลยว่ะ โอเคครับ King เขารักษาขึ้นมาเลยนะ ไม่เป็นไรครับ รอบหน้าเราแจก Ignite ใหม่ได้นะครับ ผมตีเป็นเฮลบรัมแล้วกัน นี่นะครับ ตีไปเลย ใช้ใช้มอน speed นะครับ กับเมลัสคิล่านะ โอเค damage จัดจ้านอยู่ครับ อือหือนี่แพ้ท่านะเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ เฮลบัมหนึ่งศพ เดี๋ยว โอ้โห เขา buff King อีกแล้วอะ อันนี้น่าจะแช่ขั้นสามครับ โอ้โห ใส่เซลดิสด้วย เดี๋ยวแช่สองตัว อืม อันนี้น่าจะหนักอยู่ครับ ก็เดี๋ยวผมใช้เคียวนะครับ มาสองใบเลย ส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ย ผมใช้เมลัสคิล่าแล้วกัน คิดว่าน่าจะเก็บโกเทอร์ได้นะ โอ้โห ไม่น่าตายว่ะ คิดถูกคิดอยู่เนี่ย อือหือ เอาจริง อันนี้ผมลืมครับ passive อลิซาเบธนะ มัน heal กลับมาเลือดเต็มด้วยครับ โห อันนี้หนักเลย สอง ulti
怖いのか？
โอเค ก็มาดูครับ จะรอดจาก King หรือเปล่านะ King นี่ตัวดีเลยครับ ตายไหม โอเค โอ้โห เหลือปิมๆหมดเลย เขาการ์ดหมดแล้วใช่ไหม โอเคครับ โอ้โห รอดอยู่นะ รอดมาได้ไงเนี่ย ก็เดี๋ยวผมใช้น้องเมสคิล่าครับ ดูดขึ้นมาก่อน แล้วก็เก็บโกเทอร์ไปนะ ใบนึงเนี่ย ใช้เมสคิล่าแล้วกัน มา ตาหน้าได้ ulti แน่นอนครับ
永遠に黙りなさい。
これでどうだ。
โอเค แบบนี้ได้อยู่ครับ เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ก็ผม ulti ไปเลยนะ อันนี้เมลัสคิล่าน่าจะเก็บ King ได้แหละ แต่เอาชัวร์นะครับ กดซ้ำไปอีกทีแล้วกัน
暗淡の眉。
ตายไหม โอ้โห ไม่ตาย เซลดิส โอเค เรียบร้อย โอเคครับ ตอนนี้ศัตรูเหลือแค่โกเทอร์
これでどうだ。
โดนห้ามตีอีกแล้วอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ เราก็ใช้ได้ครับ มา ตายไหม เหลือทำไมเนี่ย
怖いのか？
โอเค ถือว่าเราได้เปรียบเรื่องเกตไม้ตายนะตอนนี้ โอเค น่าจะปิดเกมครับ มา เมลัสคิวล่า น้องล่าของผม
永遠に黙りなさい。
เรียบร้อย โห ต้องบอกว่าเกือบตายนะตอนแรกเล่นผิดครับ
いただきます。
โอเค ก็มาต่อเลยครับ ไฟที่สองนะ โอเค ค่าพลังเราเยอะกว่านะวันนี้ ทีมของเขานะครับ ตัวปัญหาน่าจะเป็น King นะ เพราะว่าสามารถล้างสถานะได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้เซลดิสนะครับ ห้ามใช้การฮิลไปก่อนนะ แล้วก็รีบเก็บเอทารอซ่าครับ เป็นปัญหาแน่นอนถ้าปล่อยไว้ ก็น้องล่าของผมนะ แล้วก็เคียวครับ ไหนดูซิ damage เท่าไหร่ โอเค แรงใช้ได้ครับ โอเค ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำนะ คือเราต้องเก็บเอทารอซ่าให้ได้ครับ เคียวนะ มา เตะไปก่อนครับ แล้วก็อีกใบนึงเนี่ย ใช้เป็นเซลดิสแล้วกัน
フルカウンター。
เซลดิส โอ้โห ถึกมากครับ โคตรโคตรถึก ไม่เป็นไร แต่ว่าบนหัวเขานี่หายแน่นอนนะ King ต้องรักษาแหละตานี้ โอเค รักษาหายก็ติดใหม่ได้นะครับอันนี้ <laughs> ผมรวมการแล้วกัน แล้วก็ตีไปครับ มา โกเทอร์เนี่ยแหละ น่าจะไม่ตายนะ โกเทอร์อย่าตายนะ โกเทอร์ โอเค perfect ulti เขายังไม่มาครับ เราเลี้ยงไว้ก่อนนะ ตาหน้าเราค่อยเผด็จศึกครับ King แก้ใบเดียวตลอดเลยวะ ไม่คุ้มเลยเอาจริง โอเค ใส่น้องล่า ไม่เป็นไร การ์ดเมลัสคิวล่าผมไม่เหลืออะไรอยู่แล้วนะครับ ฆ่าได้แล้วนะ เดี๋ยวผมก็ใช้เซลดิสนะครับ ฆ่าโกเทอร์ไปก่อน ส่วน King เนี่ย กลัวไม่ตายนะ ผมใช้สองใบแล้วกัน มา
しまった。配信者には死を。
โอเค ไม่ตายจริงด้วยครับ แต่ไม่เป็นไรนะ
死をもって償え。
อย่างน้อยอันติเขาก็ใช้ไม่ได้ครับ บอกเลยว่าสนามนี้หัวร้อนนะครับ ดู <laughs> ดูจากหัวได้นะ โอ้โห ไฟขึ้นกันแบบ
ああ。
โอเค ลดเกต
ここからはそなたらが私のモル。
อืม ไม่ตายนะครับ
うん。
ตายไหม โอเค ติด passive ของเมลัสคิวล่านะอันนี้ ก็เดี๋ยวเราน่าจะต้องเก็บ King ก่อนแล้วครับ King นี่ผมให้มอนสปีดนะ เก็บได้ชัวร์ๆส่วนเอสทรอซ่าเนี่ยก็ลดเกรดไปครับ มา
いつまで耐えられるかな。
โอ้โห หกหมื่นเจ็ดพัน การ์ดขั้นแรกนะเมื่อกี้ บอกเลยครับ แรงทุกตัวนะอันนี้ทีมเรา
配信者。
เรียบร้อย ตัวสุดท้าย เหลือแค่ Merlin
パーフェクトキューブ。
โอ้ perfect kill ขั้นสาม ผมให้พี่เคียวของเราปิดฉากแล้วกัน จะปิดฉากได้หรือเปล่า มอนสปีด โห ผมว่าไม่ตายแน่เลยอะ ตายไหม เรียบร้อย perfect มากครับ
本物の炎を見せてやる。
เรียบร้อยครับ โอเค ก็มาดูตาสุดท้ายของเรานะครับ โห ตานี้เจอของหนัก ดูค่าพลัง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ครับ Lost Way ด้วยนะ บอกเลยว่า หนักครับ โอ้โห ดู เขามีเคียวเหมือนกันนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เขาเล็งเราเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย ผมเก็บใครก่อนดีอะ เอ่อ เล็งโกเทอร์ก่อนแล้วกันครับ มา ไปเลย สองใบ โอเค ไม่ติดคีลอตเวนนะ อือหือ เกือบอยู่ครับ เกือบอยู่นะ โอ้โห ดู ดูไฟไหม้ดิ บอกเลยตานี้หนักครับ เราได้เริ่มหลังด้วยอะ โคตรเสียเปรียบ
溶かしてあげましょう。
โอ้ป๋า โอเค เคียวยังไม่ตายนะ หนึ่งสองเหลืออีกใบครับ
チャージアンドファイヤー。
โอเค โอเค ได้อยู่ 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 ก็ใบเดียวน่าจะตายนะ โกเทอร์ ส่วนที่ลอร์ดเวนผมควรรีบเก็บเลยไหมอะ ผมเก็บเคียวเขาก่อนแล้วกัน มา โอเคครับ เรียบร้อยไปหนึ่ง เก็บได้ไหมเคียว เคียว โอเค สอง เหลือแค่ป่ากับลอร์ดเวนแล้วครับตอนนี้
チャージアンドファ
อื้อหือ ทำงานเรียบร้อยนะ โอเคเขาฆ่าเราไม่ได้นะไม่มีตัวไหนที่ฆ่าได้ครับ เอ่อ ผมลดเกรดไว้ก่อนแล้วกัน น่าจะยื้อได้อีก turn ครับแล้วก็จิ้มลอตเวนไปครับมา ตายไหม
ん？いつまで耐えられるかな。
โอ้การลอตเวนในมือเขาเยอะมากนะ น้องล่าของผม เรียบร้อยสี่หมื่นครับการขั้นแรกโคตรแรง น่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับแบบนี้ เรียบร้อยศัตรูยอมแพ้นะครับ
いただきます。
บอกเลยว่าไฟเราแรงกว่านะ โอเคครับก็สำหรับคลิป pvp ของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปลอง pvp โหมดสามัญแบบใหม่ สี่ต่อสี่ นะครับผมบอกเลยว่าเพื่อนๆอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงนะเพราะว่าช่วงแรกที่ผมเข้าไปเล่นเนี่ยบอกเลยครับว่าแพ้รัวๆนะกว่าผมจะเริ่มจับจุดได้นะครับเพราะ สี่ต่อสี่ เนี่ยมันต่างกับ สามต่อสาม ค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการจัดทีมต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึง skill การ์ดที่ใช้ด้วยเพราะว่าตัวละครเรามีถึงสี่ตัวนะครับแล้วการ์ดมาใหม่เนี่ยส่วนมากรอบนึงเนี่ยมาอย่างมากก็แค่สามใบนะเพราะฉะนั้นบางทีการที่เราลองมันอาจจะไม่ขึ้นมือให้เราอะไรประมาณนี้นะครับก็หลังจากที่ผมได้ทดสอบใช้เคียวนะผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับคือเก่งสมคำล่ำลือนะแล้วก็สามารถมา combo เล่นทีมเผาไหม้กับน้องเมลัสคิวล่าได้ดีมากๆครับและที่สำคัญผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับทีมที่ผมใช้ในวันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมี ulti level สูงก็ได้นะเพราะจากที่ไปเล่นนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะว่าผมเนี่ยแทบไม่ได้ใช้ไม้ตายเลยครับเพราะ ignite หรือว่าไฟไหม้บนหัวเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับตีธรรมดาแต่ละใบเนี่ยก็เหมือนเป็นไม้ตายแล้วนะโอเคครับสำหรับคลิป pvp วันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel นะครับคุณ Top Secret Gamer และผู้สนับสนุนคนอื่นๆด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ